สวัสดีครับผมน้องรอดจากทรัพย์สกลนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาแนะนำนะสินค้าลดราคาหั่นครึ่งราคาหรือเรียกอีกอย่างว่า ลด หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับก็คือจะเป็นก๊อกน้ำทางนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นก๊อกน้ำทางอ่างล้างหน้า หรือว่าจะเป็นก๊อกน้ำทาง ซิงค์นะนั่นเองนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยปกติแล้วตัวยกตัวอย่างตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับลดเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็น ตัวชุดฝักบัวนะครับก็อยู่ด้านนี้ด้านนี้นะครับผมซึ่งชุดฝักบัวเนี่ยราคาอยู่ที่ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยหกสิบสอง บาทนะครับลดเหลือเพียง สองร้อยสิบ บาทนั้นเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเป็นการหั่นราคาหรือลดราคาจากทางร้านนั่นเองนะครับผม ครับสำหรับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเรนชาวเวอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาก็ปกติก็อยู่ที่ สี่พันหกสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่อย่าเพิ่งตกใจมันไปนะครับคิดว่าเป็นของมือสองเนาะตัวนี้ยังใช้งานได้ปกติครับเป็นของมือหนึ่งครับแต่เป็นการเคลียร์สต็อกจากทางร้านของเรานั่นเองนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดต่างๆของสินค้าตัวนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่โฮมโซนทรัพย์สกลหรือว่าน้องรอดนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด สาม ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ